ค่ะจริงๆทหารและตำรวจเป็นเป็นระบบราชการหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าสามารถพูดถึงได้ในสังคมไทยเพราะก็เป็นระบบราชการทั่วไป ซึ่งของพรรคเพื่อไทยนะคะเรามีนโยบายที่จะปฏิรูปกองทัพนะคะซึ่งที่ให้ความสำคัญที่สุดอย่างแรกก็คือการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร โดยให้เป็นระบบสมัครใจ แล้วก็ใช้วิธีจูงใจโดยให้สวัสดิการเข้ามาแทนการบังคับ ในส่วนที่สองค่ะพรรคเพื่อไทยค่ะเราเล็งเห็นว่าควรจะยกระดับค่ายทหารเป็นศูนย์ฝึกอาชีพนะคะให้คนที่ประจำการอยู่สามารถจะฝึกอาชีพทหารได้ตรงตามสาย และเมื่อปลดประจำการก็สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทันที เป็นการที่สร้างอาชีพให้ทหารแล้วก็กันออกจากการเมืองที่สำคัญที่สุดค่ะ เราคิดว่าจะต้องมีการเสนอกฎหมายป้องกันและต่อต้านการทำรัฐประหาร ทหารอยากเข้าการเมืองต้องผ่านการเลือกตั้งไม่ใช่ใช้ปืนและรถถังมาจี้ประชาชนค่ะแล้วก็ต้องเรียนว่าเราจะไปรูประบบราชการทั้งระบบโดยใช้ digital government นะคะใช้บล็อกเชนเข้าไปควบคุมการทำงาน ใช้งบประมาณทั้งหมดให้โปร่งใสตรวจสอบได้เป็นที่พึ่งของ
ครับผมนี่คือพรรคเพื่อไทยนะครับกับคุณจิราพรสินธุไพรนะครับ